เพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไป
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่ฮะเพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกไปตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่โลแลนด์ทูราเตรียมเงินทุนไว้ให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย เท่านั้นยังไม่พอฮะหากคุณเป็นแชมป์ได้ถึง ยี่สิบ สมัยแล้วก็รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ Pro Series มอบเงินรางวัลพิเศษให้กับแชมป์ ยี่สิบ สมัยไปอีก หนึ่งแสน บาท กรรมการทั้งสามท่านในวันนี้ฮะพี่พีเสดิร์ดพี่แอนซีเรียมและครูสลาคุณนุชครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะเปิดรายการกันด้วยบทเพลงจากศิลปินหนุ่มอารมณ์ดีเจ้าของฉายาเจ้าพ่อเพลงเศร้าเบนซ์เมืองเลยครับมากับเพลงอ้ายมาส่งทางครับ
เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้าย เข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป เพราะว่าหักมันไปบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป อ้ายยอมโอน ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพ่อทางใหม่ หักเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอ้ายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอาย ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ หากเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มา บ่แม่นอาย
เล่นเมืองเลยครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้เอาเพลงมาฝากทำไมเลือกเพลงนี้มาฝากเราฮะ
สวัสดีครับ เป็นเพลงที่ชื่นชอบ
อือหือ
ด้วยครับ แล้วก็พี่มนต์แคนก็เป็นอีกหนึ่งไอดอล
อือหือ
ครับผมที่เป็นมาเลยได้อ่าเอา อ่าเป็นแบบอย่างแล้วก็เอาแบบเทคนิคของพี่ๆเขามาแบบฝึกร้อง
อืมอืมเป็นแบบอย่างของใครหลายๆคน
ครับผม แบบอย่างครับผมหลายๆคน
อ๋อชีวิตของเบนซ์ก็จะเป็นชีวิตนักสู้เหมือนกัน
นักสู้ครับ
อ่าฮะในจุดที่แบบ เป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นล่างสุดของเบนซ์คืออะไร ประสบการณ์ คือตก
แบบจุดที่แบบ ตกอับที่สุดเลยตกต่ำเลย
ตกอับที่สุดเลยเออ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 
ครับก็ ตอน ที่ออกจาก บอยแบนด์
อ่าอ่า
สี่ผู้บ่าว
อืม
ซึ่งตอนตอนที่ออกมาเนี่ย อันนี้คือแบบแย่สุดแล้วนะพอออกมาจะไปทำงานก็ไม่กล้าทำนะครับครูคมเลยไม่กล้าทำเพราะว่าหนึ่งเรามีคำว่านักร้อง
อืม
อยู่ในใจอยู่ว่าเอ้ย
เราเป็นนักร้องนะ
เวลาเราไปทำงานแบบ อย่างเงี้ย แบบจะไปเป็นแบบรับจ้างอะไรทั่วไปเงี้ยครับผมก็กลัวแบบเขาบอกว่า
อืม
ศิลปินตกอับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะมีคำนี้อยู่ก็เลยตัดสินใจเอาคำว่าศิลปินนี่ออกไป ไปของานทำ กับ
อืม
พี่คนนึงครับเขาทำงานอีเวนต์อยู่
อ่า
ครับเป็นรายการทีวีนี่แหละ
อ่าไปทำเบื้องหลังเลย
ไปทำเบื้องหลัง
แล้วพอพอพอได้เรียนรู้เบื้องหลังพอมาอยู่เบื้องหน้าอีกครั้งมันเข้าใจทุกอย่างเลยเนาะ
เข้าใจทุกอย่างครับ
แล้วมันก็มีความสุขแล้วก็รู้จักที่จะเมตตาแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่น
ใช่ครับ ใช่ซึ่งซึ่งพี่ๆก็ อย่างพี่ๆแบบพวกพ็อปที่เคยทำงานด้วยกันเงี้ยเวลาไปเจอกันตามงานบอกอุ้ยดังใหญ่แล้วนะเราเนี่ยโอ้ย
เออ เออ
แบบ มีอะไรผมยกไหม
<laughs> มีอะไรช่วยยกไหม
ยกไหมอะไรเงี้ยครับ
เออ
มันก็เป็นครอบครัวที่สนุกสนานเหมือนกันครับ
เชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามาช่วยให้เบนสามารถมอบกำลังใจให้ทุกคนได้เป็นอย่างดีพร้อมทำหน้าที่ไหมฮะวันนี้
ครับ พร้อมครับ
ประจำที่ได้เลยฮะเบนเบื้องเล
ครับ
ยขอบคุณครับ